ดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวเงอะงะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาทำปลาต้มเปรี้ยวกันนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินหรือว่าเคยลองทำกันหรือยังนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้วันนี้เราจะลองลงคลิปวันที่ห้าธันวาซึ่งเป็นวันพ่อของทุกคนเลยใช่ไหมคะ เมนูนี้ก็เช่นกันค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่พ่อเราชอบกินค่ะ หรือว่าเขาไม่ชอบไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาจะทำให้กินช่วงเด็กๆค่ะ เขาจะไปหาปลาธรรมชาติแล้วก็ปลาในบ่อกุ้งนะคะ มาให้เราเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ อย่างเช่นเราจะขาดตัวนี้เลยไม่ได้ค่ะ พริกขี้หนูสวนเหมือนเดิม ใครที่ดูมา อี พี อื่นก็จะมีพริกขี้หนูสวนเป็นตัวประกอบเสมอนะคะ พอเรายึดว่าพริกขี้หนูสวนหอม แล้วก็อร่อยค่ะ เผ็ดหอมเม็ดเล็ก แต่คุณภาพคับแน่นค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผักชีกับมะนาวค่ะ มะนาวแป้นนะคะ ให้ความหอม ความจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวแซ่บกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผักชีกับรากผักชีนะคะ เรานำไปล้างและทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เมนูนี้เป็นเมนูบ้าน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 นะคะ อืม และที่เราขาดไม่ได้ก็คือ เกลือทะเลนะคะ และที่ขาดไม่ได้อีกอันนึงก็คือ ผงปรุงรสค่ะ เมื่อกี้ทุกคนได้เห็นปลากันไปแล้วนะคะ ปลานี้เราซื้อมาจากร้านแถวบ้านนี่แหละค่ะ ถ้าอยากได้สดแบบนี้ก็คงไม่ได้แล้ว เพราะหาไม่ได้ค่ะ พอไม่อยู่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ อืม ไม่ได้อยู่แถวคลองหรือก็ใกล้ประมงแล้ว เพราะฉะนั้นการดูปลาได้สดที่สุดก็คือปลาที่มีความเหงือกชมพูแดงไม่เขียวนะคะ หรือถ้าใครซื้อมาเป็นตัว หรือว่าดูที่ร้านก็ดูที่ตาของเขาจะไม่ขุ่นไม่แดงนะคะ ตาจะต้องใสกลมสดเสมอนะคะ เราจะได้ปลาที่สด เพราะว่าเมนูนี้ถ้าปลาไม่สดเข้ากับคาวนะคะ มันจะคาวทันทีเลยค่ะ และถ้าเกิดเราไม่เห็นเหงือกเป็นปลาแบบนี้เขาทำให้เราแล้ว เราสามารถดูที่ท้องความช้ำของท้องตรงนี้จะบอกความสดของปลาเลยนะคะ แล้วก็ความตึงของหนังปลาจะบอกความสดของปลาได้ค่ะ มาทุกคนเราอธิบายกันไปต้องยืดยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำให้เดือด เดี๋ยวเราไปดูตอนน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลากันเลยนะคะ มาค่ะทุกคน เอ่อ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดการพริกของเราก่อนนะคะ โดยการเด็ดจุกพริกนะคะ ระหว่างนี้ เสียงเครื่องปั้นทำทำงานอีกแล้วค่ะทุกคน ทุกคนได้คงได้ยินเสียงแล้วแหละ อืม พูดไปเลยแล้วกัน อืม เราจะเล่าประวัติเรื่องเมนูนี้ให้ฟังนะคะ ใช้คำว่าประวัติเลยนะ เมนูนี้มัน เป็นเมนูที่ เราชอบกินมาก เพราะว่าพ่อทำให้บ่อย ใช่ แล้วก็จะต้องกินกับน้ำพริกกะปิด้วยนะคะทุกคน รสชาติก็ของปลาต้มเปรี้ยวเหรอ มันรสชาติธรรมดาบ้านๆมากเลย แต่เวลาพ่อทำให้กินมันรู้สึกว่าพิเศษมากๆเลยค่ะ มันหอมกลิ่นพริกขี้หนูสวนที่พ่อปลูกหลังบ้าน มันหอมกลิ่นผักชีที่พ่อค่อยๆซอย มัน มันมีความสดใหม่ที่ปลาพ่อเพิ่งหามา หรือว่ามันจะเป็นรสชาติแห่ง ความตั้งใจหรือเปล่าคะทุกคน และที่เราชอบทำอาหารหนึ่ง หนึ่งแรงบันดาลใจที่เราชอบเลยก็คือ พ่อทำอาหารอร่อย เราก็เลยชอบทำอาหารค่ะทุกคน แต่ใครๆก็บอกแล้วมันอร่อยยังไงล่ะ ทุกคนก็จะต้องมีรสมือแม่รสมือพ่อประจำตัวนะคะ นั่นแหละ มันอร่อยแบบนั้นเลยค่ะทุกคน ทุกคนระหว่างที่พูดคุยกับทุกคนไป ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่เกลือแล้วก็ใส่ปลากันเลยนะคะ น้ำเราใส่น้ำไปแค่นี้แล้วก็ยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เกลือกันเลยเนาะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณนี้เลย อืม พอค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ปลาลงไป น้ำไม่ต้องเอาท่วมแบบเยอะนะคะ เดี๋ยว เยอะเกินไปก็ทำให้ไม่อร่อยนะคะทุกคน มันจะเป็นน้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้ง หลงเหลงตามสุภาษิตหรือเปล่า อ่า แค่นี้ใส่เรียบร้อยแล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งปิดฝานะคะ รอให้ความคาวเขาไล่ออกก็นับประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ และทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้อย่าเปิดอย่าแง้มอย่าสงสัยอย่าใจร้อนนะคะ ไม่งั้นจะคาวนะคะทุกคน ไป เดี๋ยว เราไปเตรียมพริกกันต่อ นะคะ ระหว่างนี้ก็ เด็ดพริกเหมือนเดิมนะคะทุกคน เมนูนี้ไม่มีอะไรยากเลย ทำง่ายง่ายที่สุดเลย สไตล์คนน้ำเค็มอย่างเราอะค่ะ คนน้ำเค็มคือคนที่อยู่ติดทะเลนะคะ อ๋อ แล้วก็กิจกรรมที่เราชอบทำนอกจากการทำอาหารก็คือ กิจกรรม adventure เราชอบเล่นน้ำในบ่อกุ้งมาก เราชอบเล่นน้ำเค็มมาก เราชอบเล่นน้ำทะเลที่สุด แล้วเราก็ชอบหาหอยที่สุดด้วยค่ะทุกคน เราชอบไปหาหอยแครง เราชอบไปหาหอยกระปุก เราชอบไปหอยหาหอยแมงภู่ อืม และเราก็ไม่ชอบกินหอยแมลงภู่ด้วยค่ะตอนนั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพ่อหาหอยแมลงภู่เยอะมาก เรากินเกือบทุกวันกินจนเบื่อแล้วเราก็ไม่ชอบหอยแมลงภู่ไปเลยค่ะ เราก็เลยชอบหอยแครงมากๆ เพราะว่ามันหากินยากนะคะ และหอยแครงที่เราชอบที่หากินยากในตอนนั้นก็คือหอยแครงที่เกิดจากธรรมชาติค่ะทุกคน ตอนเด็กๆเราจะไปเก็บหอยแครงตาม เอ่อ มันเป็นเขาเรียกนะ คันวังที่ ที่มันอยู่ในคลองติดกับอ่าวไทยอะค่ะ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ มันก็คือมันจะซ่อนตัวแบบพอ พอเราไปเจอมันในคลองใช่ไหมคะ มันก็จะแบบฝังตัวมันเข้าไปแล้วมันปล่อยปากออกมาแล้วมันก็แลบลิ้นเผละ <laughs> เราก็จะเห็นมันออกมาแล้วค่ะ เราก็จะแคะออกมาเก็บ แล้วเนื้อหอยแครงพวกนั้นก็จะเนื้อแน่นแล้วก็สดหวานมากๆเลยค่ะ เรารู้สึกว่ามันอร่อยกว่าหอยเลี้ยงนะ แต่ไม่รู้เราก็แยกไม่ออกเหมือนกัน อันไหนหอยเลี้ยง อันไหนหอยทะเลนะคะไปหั่นผักชี
เราขอ
แล้วก็หั่นมะนาวก่อนนะคะ อ้อ เดี๋ยวเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาที เดี๋ยวเราจะใส่รากผักชีด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมเลยนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่จะเปิดฝาดูแล้วค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แล้วก็เราเตรียมพริกทุบไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ หั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รากผักชีกับพริก เอาไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ เปิดฝาดูเลย ว้าว ตอนนี้ปลาสุกหมดแล้วนะคะ โรยรากผักชีนิดนึงเรียบร้อย โอ้โห อืม น่ากินมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ปิดเตาได้เลย แล้วก็ตักปลากันค่ะ เดี๋ยวให้น้องปลาหลบก่อน โอ้ เราจะเอาน้ำซุปมาปรุงนะคะ ตอนนี้ปลาของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตักเสิร์ฟกันเลย เราตักน้ำซุปนะคะ เพื่อมาปรุงรสกับมะนาว แล้วก็คนอนะคะ ผงคนอแล้วก็พริกที่เราทุบเอาไว้ ทุกคนคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราเป็นช่องมือใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่เราคิดว่าเราทำเมนูในวันพ่อในวันที่พ่อทำให้เรากินบ่อยๆ เป็นเมนูที่พ่อชอบกิน และเราก็ชอบกิน ถ้าใครมีเมนูของพ่อที่เป็นที่ประทับใจหรือว่าของแม่ที่เป็นที่ประทับใจอย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์ด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบครัวเงอะงะของเรานะคะ สวัสดีวันพ่อค่ะทุกคน